สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมกับตัว New Toyota Yaris Minorchange สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก่อนที่จะพาไปรับชมคันนี้และรุ่นนี้ค่ะ เขามีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ต รุ่นสมาร์ท รุ่นพรีเมียม และพรีเมียมเอสค่ะ แต่วันนี้ที่อาจิจะพาทุกท่านมารับชมก็คือในรุ่นพรีเมียมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ เขามาพร้อมกับมิติตัวถังค่ะ ของคันนี้เลยค่ะ ความยาวค่ะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และความสูงค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร กับรถ ห้าที่นั่งแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวจีจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ ทางฝั่งบริเวณด้านหน้าค่ะ ได้ทำการเปลี่ยนรูปโฉมแบบใหม่ให้ดูน่าใช้งานและดูล้ำทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ปรับเปลี่ยน
มีสัญลักษณ์ของ Toyota ค่ะ ที่เป็นโครเมียมด้านในพร้อมตัวครอบอะคริลิกที่เป็นแบบใสเป็นสัญลักษณ์โลโก้ที่ถือว่าสวยมากเลยค่ะ กับ Toyota คันนี้ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งบริเวณด้านบนตรงนี้ก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนตัวกระจังด้านหน้าให้ดูแบบว่ามีมิติมากขึ้น นอกจากจะมีช่องรับลมสีดำด้านล่างแล้ว ทางฝั่งด้านบนก็จะเป็นสีขาวที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถให้เข้ากับตัวไฟหน้านั่นเองค่ะ และทางฝั่งด้านล่างค่ะกับตัวกันชนด้านหน้าค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์นี่เลย ตะแกรงแบบรังผึ้งสีดำเงา มีตกแต่งเพิ่มความพรีเมียมหรูหรากับตัวโครเมียมบริเวณด้านหน้าค่ะ ตรงบริเวณกันชนนั่นเอง แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างก็จะมีตัวตัดสีดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับตัวรูปลักษณ์ที่ปรับเปลี่ยนออกมาใหม่ใน Minor Change คันนี้ค่ะ ทางฝั่งด้านหน้ายังมีตัวกล้องค่ะ บริเวณด้านหน้าตัวรถด้วย คันนี้ในรุ่นพรีเมียมจะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งานนั่นเองค่ะ ทางฝั่งไฟหน้าค่ะ มาดูไฟหน้ากันดีกว่า ถือว่ารูปโฉมเปลี่ยนใหม่ดูดีไซน์สวยขึ้น แล้วก็ไฟหน้าค่ะจะเป็นโคมใหญ่ค่ะ กับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ แบบ แอล อี ดี เป็น Light Guiding นั่นเอง แล้วก็ยังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ค่ะ ก็ถือว่าน่าใช้งานกับรถคันนี้เลย ดูแปลกตามากขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มาบริเวณด้านข้างกับตัวล้อค่ะ มาดูว่าขนาดที่เขาให้มาในรุ่น Minor Change นี้ขนาดเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวยางค่ะที่ให้มาสเปคจากโรงงานมาเลย เป็นตัวยางดันลอปค่ะ ทั้ง สี่ วง สเปคยางค่ะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า ค่ะ ทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วที่เป็นล้ออัลลอยนะ เป็นล้ออัลลอยสีดำเงาปัดเงินค่ะ ขนาด สิบห้า นิ้วด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนค่ะ ระบบช่วงล่างของเขาค่ะ จะเป็นแบบอิสระแม็กเพอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ แล้วก็ในรุ่นพรีเมียมคันนี้ค่ะ ยังมีตัวกระจกมองข้างค่ะ ที่เป็นสีดำค่ะ ในรุ่นที่รถเป็นสีขาวนะ กระจกมองข้างเป็นสีดำดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟเลี้ยวตรงกลางนี่ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ค่ะ มีระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนหรือ blind spot ค่ะ มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาทางฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ทางฝั่งของห้องคนขับด้านนี้ตัวเปิดประตูจะเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัวตัดเส้นลวดลายค่ะ ปุ่มกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองก็จะเป็นลวดลายเหมือนกัน แต่ตัวระหว่างตัวถังนะ กับตัวจับนะ มันจะมีเหมือนรูปทรงที่แบบเฉียงขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็ทำให้รถดูดีไซน์สวยมาก มีตัวตัดเส้นลายด้านข้างค่ะ นี่สองเส้นแบบนี้เลย ล้อบริเวณด้านหลังค่ะนี่มาดูที่ล้อบริเวณด้านหลังยางด้านรอบค่ะ สเปคยางด้านหลังก็เป็นเบอร์ หนึ่งแปดห้า นะ ทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ด้านหลังให้มาเป็นดัมเบรกค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหลังจะเป็น torsion beam ค่ะ และพร้อมเหล็กกันโคลงด้วย อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังตัวสเปคตัวล้อและก็ยางค่ะ มาดูด้านท้ายด้วยดีกว่าค่ะ ด้านหน้าดูล้ำทันสมัยไปแล้ว ด้านหลังก็ดูโฉบเฉี่ยว ดูดีไซน์สปอร์ตมากขึ้นนี่กับด้านบนค่ะ shark fin ค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย มีสปอยเลอร์ด้านหลังสีขาวมุกค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี แล้วก็จะมีตัวตัดเส้นด้านข้างค่ะ เพื่อให้รับกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำเงาด้วยนี่มีการปัดน้ำฝนด้านหลัง มีกล้องช่วยถอยจอดค่ะ มีสัญลักษณ์ของ Toyota ที่เป็นโครเมียม มีเส้นคิ้วด้านหลังค่ะ ที่เป็นสีดำเงาด้วย ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ ไฟเบรกตรงนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี โคมใหญ่แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดค่ะ แล้วก็ตัวไฟถอยค่ะ มีสัญลักษณ์ของตัวฟอนต์ของยาริสที่เป็นโครเมียม แล้วก็นี่เลยที่ทำให้ดูด้านท้ายดูสปอร์ตมากขึ้นกับตัว diffuser ที่เป็นลาย Kevlar ค่ะ นี่สีดำแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวตัดเส้นเว้าเส้นโค้งที่เป็นสีดำค่ะ และเดี๋ยวเราไปรับชมทางฝั่งของห้องสัมภาระด้านท้ายกันดีกว่า ตัวห้องสัมภาระด้านท้ายแล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็กนะ แล้วก็สามารถพับเบาะของผู้โดยสารค่ะ แบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ มีตัวกันของตกหล่นที่เป็นแบบสักหลาดสีดำนะ แล้วก็มีพรม มีพรมสวย นี่ค่ะ พรมแบบว่าเป็นลวดลายที่ดูแปลกตานะ ตัวพรม แล้วก็จะมีฟอนต์ปักเป็นตัวหนังสือยาริสสีแดงค่ะ มีที่เก็บของเก็บพรมได้ผืนใหญ่มาก มีอุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉินค่ะ แล้วก็สามารถวางของลงไปได้ถึงสามช่องเลย ก็ถือว่าน่าใช้งานกับคันนี้ราคาก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่ หกพัน บาทค่ะ มาเดี๋ยวเราไปรับชมทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองกันดีกว่าค่ะ ไปดูห้องภายในห้องผู้โดยสารเดี๋ยวขออนุญาตปรับตัวเบาะทางฝั่งบริเวณด้านหน้าขึ้นนิดนึงนี่ เดี๋ยวเราก้าวเข้าไปข้างในกัน มาค่ะ ก้าวเข้ามาด้านในทางฝั่งด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีทูโทนนะคะ ตัวนี้ เป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์นะ แต่บริเวณตรงเนี้ย เขาไม่นูนขึ้นมาสูงอะแล้วเยอะมาก คือสามารถให้เราก้าวผ่านข้ามไปได้เลยทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านหลังคนขับและทางฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า สามารถก้าวข้ามกันเข้าไปได้เลย โดยที่ถ้าบริเวณบ้านใครที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย ต้องการเข้าด้านข้างฝั่งขวาโดนปิดทึบไปหมดแล้วเปิดประตูไม่ได้ เข้าทางฝั่งด้านซ้ายก้าวเข้ามาคือสบายมากๆเลย นั่งได้สะดวกค่ะ แล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าสบายพิงหลังได้สะดวกเลยทำรู้สึกว่า เห็นรถขนาดนี้ห้องโดยสารดูใหญ่มาก นี่เป็นเบาะหนังมีรูระบายความร้อน มีตกแต่งตรงกลางค่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลมาด้วย เล็กรูมกว้างขวางนะ เฮดรูมด้านบนก็ไม่ติดไม่ชนด้วย มีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ตรงฝั่งด้านนี้ก็สามารถเปิดการใช้งานหรือว่าปิดการใช้งานตามความต้องการ เปิดประตูอยากมีไฟก็เปิดได้เลย ใช้ในตอนกลางคืนสะดวกเลยค่ะ ทางฝั่งด้านล่าง อ่า ทางฝั่งด้านนี้มี Type C ให้นะ สองพอร์ต มี Type C ให้สองพอร์ตแบบนี้ค่ะ เปิดปิดได้เลย เป็นพอร์ต Type C นะ นี่ค่ะ โอ้ถือว่าโอเคเลย ถือว่า ใช้ได้เลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราลืมของเรานั่นเอง โดยการ มาดูว่าเรานั่งอ่ะไปพอดีแบบนี้แล้วเรามาดูว่าเรานอนแล้วเป็นยังไง นี่ค่ะ การนอนนะรู้สึกว่ามันมันจะต้องใส่ผ้านวมขึ้นมาให้นิดนึง หรือว่าหาหมอนสักผืนอ่าสักใบหนึ่งค่ะ มาบริเวณรองหลังของเราทั้งสองข้างแบบนี้ หรือว่าใบเดียวก็พอแล้วเนาะ ผ้านวมก็ได้หรือหมอนข้างก็ได้ ก็จะนอนได้สะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของประตูด้านข้างค่ะ ด้านนี้ค่ะ จะมีตัวเปิดค่ะ ที่เป็นสีเงิน มีตัวปุ่มกดกระจกค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้านะ แล้วก็จะมีตัว วางมือที่เป็นเปียโนแบ็กสีดำเงา ตัวเท้าแขนค่ะ เห็นที่เป็นหนังแบบนี้เป็นสีน้ำตาลนะในรุ่นพรีเมียม มีตัวเดินได้ค่ะ ที่เป็นสีเหลืองแบบนี้ด้วย มีช่องวางขวดน้ำ อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปทางฝั่งของคนขับกันดีกว่าค่ะ ทางฝั่งของห้องโดยสารทางฝั่งด้านคนขับด้านนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนาะว่ามีปุ่มกุญแจอัจฉริยะและช่องเสียบกุญแจ ปุ่มกุญแจอัจฉริยะดูเป็นสีดำยาวมากเลย ใช้งานกดปุ่มได้สะดวกค่ะ มาที่ฝั่งบริเวณนี้ด้านนี้ นี่ค่ะ ตัวเปิดจะเป็นสีเงินค่ะ ตกแต่งด้านข้างสีดำพร้อมที่เท้าแขนหนังสีน้ำตาลค่ะ ตัวปุ่มกดกระจกไฟฟ้าค่ะ ให้มาทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าเลย แล้วก็มีช่องวางขวดน้ำช่องวางขวดน้ำ รู้สึกว่าช่องวางขวดน้ำเนี่ยมันมีตัวแอ่นให้นิดนึงเพื่อเฉียงเราต้องการวางขวดน้ำให้มันพอดีนะ แล้วก็จะมีช่องวางของแบบว่าแนวยาวลงมา ไม่ใช่แบบว่าเป็นหลุมเหมือนเดิมแล้วที่เป็นทรงกลมด้านในค่ะ ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร เบาะทางฝั่งของคนขับค่ะนี่ทางด้านนี้จะเป็นแบบแมนนวลนะ แล้วก็ปรับเอน ปรับเลื่อนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ในรุ่นพรีเมียมคันนี้ก็จะให้มาเป็นเบาะแมนนวลนะ แล้วก็ ตัว เบาะจะเป็นหนังสีน้ำตาลตัดดำเห็นไหมคะ จะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลย อันนี้ก็ ถือว่าถ้าไม่โดนแดดอะจะมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นสีน้ำตาล ตัวพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นสีดำนะ เดินด้ายสีน้ำตาลด้านใน ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัย ตัวนี้สามารถปรับได้สองทิศทางค่ะ ดันขึ้น ดันลงแบบนี้ แล้วก็ล็อกเก็บกันได้เลย แต่พวงมาลัยก็ถือว่าใหญ่พร้อมใช้งาน แล้วก็อยู่บริเวณตำแหน่งที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันพอดีนิ้วโป้งเราเลย ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ปุ่มการใช้งานมี มีปุ่มการใช้งานนี่ถือว่าในรุ่นพรีเมียมให้มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ระบบ บี เอส เอ็ม ระบบปิดการลื่นไถลของรถ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้านหน้า มี Auto Start Stop แล้วก็เตือนรถออกนอกเลนด้วย มีให้ใช้งานในรุ่นพรีเมียม แค่รุ่นพรีเมียมนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้เบาะที่มันดูสปอร์ตมากขึ้น ก็ต้องเลือกในตัวพรีเมียม S เนาะ แต่เราให้ดูพรีเมียมไปก่อนทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ และก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ย้ำในรุ่นนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตัว New Toyota Yaris Minorchange สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นพรีเมียมคันนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ และราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะมารับชมภายในตัวรถค่ะ ของ New Toyota Yaris Minorchange สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นพรีเมียมกันค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเรือนไมล์กันก่อนเลยค่ะ ตัวเรือนไมล์ค่ะ จะมีตัวหน้าจอค่ะ ทางฝั่งด้านล่างค่ะ ให้เราใช้งาน แล้วก็จะเป็นเข็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งและวัดรอบค่ะ ตัวเรือนไมล์ค่ะ นี่ก็จะมีตัวหน้าจอที่สามารถดูได้ทั้ง Type A Type B การใช้งานต่างๆค่ะ หรือว่าตัวเมนูไม่ว่าจะเป็นภาษาเป็นหน่วย มีตัว Eco มี Eco Saving มีการปรับความสว่างคำแนะนำอัตโนมัติค่ะ มีวันที่ มีข้อมูลการเดินทาง การเริ่มต้นค่ะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนแสดงไฟต่างๆ สัญลักษณ์ของตัวไฟนั่นเองค่ะ พวงมาลัยค่ะ ตัวพวงมาลัยจะมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันในการใช้งาน ทางฝั่งด้านขวา นี่ค่ะ จะมีตัว Type A Type B ค่ะ สามารถกดจากฝั่งพวงมาลัยได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดตัวปุ่มก้านแล้ว อยู่ทางด้านพวงมาลัยค่ะ แล้วก็จะมีตัวการใช้งานของตัวหน้าจอค่ะ สามารถใช้งานได้เลย นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มการใช้งานไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายโหมดการใช้งาน แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัย ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอในรุ่นพรีเมียมค่ะ ที่ให้มากับหน้าจอระบบสัมผัส หรือหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วค่ะ ก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ตัวนี้ถ้าปิดตัวนาฬิกาขึ้นมาก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะ แล้วก็จะเป็นเข็มแบบนี้นะ ถือว่าคลาสสิก ให้ความคลาสสิกในตัวหน้าจอค่ะ แต่การใช้งานต่างๆก็จะมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียง รูปภาพ โทรศัพท์ การตั้งค่าเบราว์เซอร์ แล้วก็บทช่วยสอน แล้วก็ พี วี เอ็ม ตัวนี้จะเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เราสามารถเปิดดูได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี จะเป็นแบบรอบรถแบบนี้ บริเวณด้านหน้า หรือบริเวณด้านข้างค่ะ ก็สามารถเลือกดูได้จากฝั่งด้านนี้เลย ในรุ่นพรีเมียมตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ แล้วก็เลือกการใช้งานของเราได้เลย กดออกหน้าจอเมนู ทางฝั่งตัวหน้าจอค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ตรงหน้าจอทัชสกรีนมาด้วยอยู่ทางด้านขวาทางฝั่งด้านนี้เลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นช่องปรับอากาศช่องแอร์นี่แบบนี้ ใหญ่ๆแบบนี้เลย เพื่อให้เราจับการใช้งานได้สะดวกค่ะ มาบริเวณด้านล่างค่ะ กับตัวระบบปรับอากาศค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ จากฝั่งด้านขวาได้เลย นี่ค่ะ ปรับขึ้นปรับลงตามความต้องการได้เลย ร้อนเย็นแบบไหนเลือกตามอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นการปรับความแรงพัดลมค่ะ ปรับได้เย็นๆแบบนี้เลย สามารถปรับได้ เจ็ด ระดับค่ะ โหมดการใช้งานของช่องลมก็สามารถปรับตัวด้านล่างได้เลย นี่ค่ะ สามารถใช้งานได้หรือว่าเย็นเกินไปหรือว่าถึงที่จอดแล้วอยากปิดก็สามารถกดปุ่มปิดด้านนี้ได้เลย ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแสงสีฟ้าแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ ตัวด้านในก็จะเป็นสีดำเงา ทางฝั่งด้านล่างค่ะ ยังมีช่องวางขวดน้ำสองช่องให้ใช้งานด้วย เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบรมดำนะ ด้านบนจะเป็นสีดำ ด้านล่างก็จะเป็นแบบรมดำนิดนึงเนาะ ให้ดูแบบว่ามีความ น่าใช้ขึ้นมา แล้วก็จะมีทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นช่องเสียบกุญแจกรณีจอดซ้อนคันค่ะ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ รูปลักษณ์ปรับเปลี่ยนนะ กุญแจดูเบาขึ้น พกพาได้สะดวกด้วย นี่ทางฝั่งทางตรงกลางด้านนี้ก็จะเป็นเบรกมือค่ะ นี่เบรกมือตัวนี้จะมีเป็นแบบว่าเป็นโครเมียมเงาๆนะ แล้วก็ power outlet charge ค่ะ ด้านในตรงนี้หนึ่งจุด มีช่องวางของตรงกลาง แล้วก็ที่เท้าแขนค่ะ เดี๋ยวจิปรับให้นะ ตัวที่เท้าแขนค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าหนังสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ นี่ค่ะ เป็นตะเข็บเดินด้ายตรงเนี้ย ตัวเดินด้ายจะเป็นสีออกเหลืองน้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่จะมีช่องวางเก็บของเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆแนวนอนนะ แล้วก็ลึกลงไปค่ะ ตัวเบาะค่ะ ทางฝั่งของเบาะด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีทูโทนนะ ด้านบนจะเป็นหนังหมดเลย นี่ค่ะ มีตัวตัดสีน้ำตาลมาแบบนี้ หัวหมอนก็เป็นสีดำนะ ด้านข้าง ก็จะออกเป็นอีกหนึ่งสีค่ะ นี่ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเลย ดูภายในดูพรีเมียมมากขึ้น อ่ะ นี่ค่ะ ทางฝั่งด้าน อ่ะ ไอตัวเบาะก่อน ก่อนที่จะไปด้านหน้านะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนจากฝั่งด้านหน้าได้เลย ทางฝั่งของตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็จะทำให้นอนออกมาแบบโฉบเฉี่ยวนะ แล้วก็ตัวกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือมีตัวแบ่งให้ มีช่องแบ่งเล็กๆด้านข้างให้ค่ะ ทางฝั่งด้านบน ในรุ่น Toyota Yaris Premium คันนี้ก็จะมีที่บังแดดที่เป็นสีดำค่ะ ทางฝั่งของคนขับมีกระจกให้ใช้งานด้วยนะ แล้วก็มีช่องเสียบบัตรด้านล่างค่ะ ตรงนี้เวลาเราพับนะ ก็เสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารก็จะมีกระจกให้อีกหนึ่งบานเหมือนกัน เป็นสีดำค่ะ ไฟส่องสว่างเป็นสีวอร์มนะ นี่เลย แล้วก็เวลาเปิดปิดการใช้งานก็เลือกเอาตามความต้องการได้เลยค่ะ และก็ให้ตัวกระจกมองหลัง ตัดแสงอัตโนมัติมาค่ะ มีปุ่มปิดการใช้งาน เราเลือกอยากใช้แบบธรรมดาไม่ต้องตัดแสงก็ได้ หรือว่าต้องการตัดแสงแบบอัตโนมัติก็เลือกได้เลย มีตัวกล้องบันทึกด้านหน้า ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีตัวกล้องบันทึกมาให้ในรถคันนี้เลยก็ถือว่า น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะกับตัว Toyota ตัว New Minor Change สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นพรีเมียมคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งค่ะ มีเซ็นเซอร์ ระบบเตือนก่อนการถอยจอดด้วย และมีการระบบความปลอดภัยค่ะ ก่อนการชนอีก นอกจากนี้ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ค่ะ ระบบช่วยลงทางลาดชันค่ะ มีระบบความปลอดภัยให้ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนออกนอกเลนอีกด้วย อันนี้ก็คือว่าในรุ่นพรีเมียมก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกับข้อมูลของห้องเครื่องยนต์ในตัว New Toyota Yaris Minorchange Premium คันนี้กันค่ะ ทำการเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ขึ้นมาเลย แล้วก็มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำค่ะ อยู่ทางบริเวณด้านบน แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ สัญลักษณ์ Toyota วี วี ที ไอ อี ค่ะ เครื่องยนต์ในตัว New Toyota Yaris Minorchange สองพันยี่สิบสาม ที่ให้มาค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์รหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี เบนซิน สี่สูบแถวเรียง DOHC สิบหก วาล์ว ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบสองจุดห้า คูณ เจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ กำลังอัด สิบสามจุดห้า ต่อ หนึ่ง ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ ค่ะ พร้อมระบบแปรผันวาล์วโดยการหมุนแท่งเพลาแคมชาฟท์ทั้งฝั่งไอดีและไอเสียค่ะ Duo VVT-iE ค่ะ กำลังสูงสุดค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีค่ะ จะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อมสวิตช์ปลดเกียร์ว่าง ชิปล็อกขนาดจอดค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากเข้ามารับชมรถตัว New Toyota Yaris Minorchange ในรุ่นพรีเมียมคันนี้ก็สามารถเข้ามารับชมได้ที่โชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ กับคันนี้เลยราคา หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทในรุ่นพรีเมียมค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับตัว New Toyota Yaris Minorchange สองพันยี่สิบสาม คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรีวิวสินค้าโปรโมทสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ